ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในคืนที่มืดสนิทนะครับ เราจะเห็นดวงดาว กาแล็กซี่ หรืออาจจะเป็นแค่ความมืดว่างๆ แต่ในเอกสารที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย มีประโยคหนึ่งที่บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นดาวที่ส่องแสงอยู่ไกลโพ้น หรือตัวเราที่กำลังแหงนมอง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกสร้างขึ้นจากสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือสสาร และภารกิจของเราในวันนี้ ก็คือการย้อนรอยการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็ยิ่งใหญ่ของสสารนี่แหละครับ อะไรคือจุดกำเนิดของมัน มันประกอบขึ้นจากอะไรกันแน่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย เรื่องราวที่ย้อนไปไกลเกือบ 14,000 ล้านปีเนี่ย มันมาเกี่ยวกับชีวิตเราในปัจจุบันได้อย่างไร
ใช่เลยค่ะ คือการพูดคุยครั้งนี้อาจจะฟังดูเหมือนวิชาฟิสิกส์นะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการสืบค้นประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดของตัวเราเองเลย เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วินาทีแรก ๆ ของจักรวาล การทำความเข้าใจเรื่องสสารก็เหมือนกับการเปิดอ่านบทแรกสุดของหนังสือชีวประวัติของเราทุกคนค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่บทแรกกันเลยครับ ในเอกสารบอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ13,800 ล้านปีก่อน ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีดาว ไม่มีกาแล็กซี่ มีแค่พลังงานที่ร้อนแล้วก็หนาแน่นมากๆ แล้วจากสภาวะที่เป็นแค่พลังงานล้วนๆเนี่ย มันกลายมาเป็นสสารที่จับต้องได้อย่างไรครับ มันเหมือนแบบการเสกของขึ้นมาจากความว่างเปล่าเลยนะครับ
มันน่าทึ่งตรงนั้นแหละค่ะ คือกระบวนการเปลี่ยนจากพลังงานมาเป็นสสารเนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพรึบเดียว แต่มันเป็นเหมือนการค่อยๆ ควบแน่นลง เมื่อจักรวาลเริ่มขยายตัวแล้วก็เย็นลง ในช่วงเสี้ยววินาทีแรกสุดหลังบิ๊กแบง พลังงานมหาศาลนั้นได้เปลี่ยนรูปไปเป็นคู่ของอนุภาคมูลฐาน คือสสารและปฏิสสาร หรือ antimatter ที่เหมือนกันทุกอย่างแต่มีประจุตรงข้ามกัน อย่างเช่นอิเล็กตรอนกับโพซิตรอน หรือควาร์กกับแอนติควาร์กค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ถ้าพลังงานสร้างทั้งสสารและปฏิสสารออกมาเท่าๆกัน ตามหลักแล้วมันก็น่าจะหักล้างกันจนหายไปหมด กลายเป็นพลังงานเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วทำไมจักรวาลของเราถึงยังมีสสารหลงเหลืออยู่ได้ล่ะครับ
เชื่อว่ามันเกิดความไม่สมมาตรเล็กน้อยมาก ๆ ในตอนเริ่มต้น อาจจะด้วยเหตุผลบางอย่างที่เรายังไม่แน่ชัดนะคะ คือทุกๆ 1,000 ล้านคู่ของปฏิสสารกับสสารที่เจอกันแล้วทำลายล้างกันไป จะมีอนุภาคสสารรอดชีวิตมาได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นเอง และไอเศษเสี้ยวที่รอดมาแค่หนึ่งในพันล้านนี่แหละค่ะ ที่กลายมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในจักรวาลทุกวันนี้
โอ้โห หมายความว่าการมีอยู่ของเราเป็นผลมาจากความผิดพลาดทางสถิติเล็ก ๆ น้อย ๆ ในช่วงเสี้ยววินาทีแรกของจักรวาลเหรอครับเนี่ย โอเค พอมีควาร์กกับอิเล็กตรอนรอดมาได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เมื่อจักรวาลเย็นลงอีกนิดนึง ควาร์กที่รอดชีวิตมาก็จะเริ่มจับกลุ่มกัน 3 ตัวรวมกันกลายเป็นโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งเป็นส่วนประกอบในใจกลางของอะตอม แต่ถึงจะมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนแล้วมันก็ยังไม่สามารถรวมกันเป็นอะตอมที่เสถียรได้ในทันทีนะคะ
ทำไมล่ะครับ ในเมื่อโปรตอนมีประจุบวก อิเล็กตรอนมีประจุลบ มันก็น่าจะดึงดูดเข้าหากันทันทีเลยนี่ครับ มีอะไรไปขวางมันไว้หรอ
สิ่งที่ขวางไว้ก็คือพลังงานของตัวมันเองนี่แหละค่ะ ลองนึกภาพเด็กสองคนในสนามเด็กเล่นที่ซนมากๆ ถ้าเด็กๆวิ่งพล่านไปทั่วด้วยความเร็วสูง เขาก็จับมือกันได้นานใช่ไหมคะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนในยุคแรกก็เหมือนกัน จักรวาลตอนนั้นมันร้อนเกินไป ทั้งคู่มีพลังงานสูงมากจนดีดออกจากกันตลอดเวลาที่เข้าใกล้กัน เป็นสภาวะที่เรียกว่าพลาสมาหรือซุปของอนุภาคที่ร้อนจัดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วมันต้องรอนานแค่ไหนครับกว่าสนามเด็กเล่นนี้จะสงบลง พอที่พวกเขาจะจับมือกันได้
เอกสารระบุว่าจักรวาลต้องใช้เวลาถึงประมาณ 380,000 ปีเลยทีเดียวค่ะ กว่าอุณหภูมิจะลดลงมากพอ จนโปรตอนสามารถดึงดูดอิเล็กตรอนเข้ามาโคจรรอบๆ ได้อย่างถาวร และนั่นคือวินาทีประวัติศาสตร์ที่อะตอมแรกของจักรวาลถือกำเนิดขึ้น ซึ่งก็คือไฮโดรเจนกับฮีเลียมธาตุที่เบาที่สุด 2 ชนิด และเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของทุกอย่างที่จะตามมาค่ะ
380,000 ปี เพื่อสร้างอะตอมแรก พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าการมีอยู่ของไฮโดรเจนมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ ซึ่งพอเรามีวัตถุดิบตั้งต้นแล้ว ก็น่าจะเริ่มสร้างสิ่งต่างๆ ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ประเด็นที่น่าตกใจที่สุดในเอกสารที่รวบรวมมาก็คือ ทั้งไฮโดรเจน ฮีเลียม ดวงดาว กาแล็กซีหรือแม้แต่ตัวเรา ทั้งหมดที่ว่ามานี้กลับเป็นแค่ 5%ของทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาลเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้เราต้องถ่อมตัวลงอย่างมากเลยทีเดียว
เดี๋ยวสิครับ ขอขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ นี่หมายความว่าทุกอย่างที่มนุษย์เคยศึกษามา ทั้งดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ทั้งหมดนั่นคือการศึกษาแค่ 5%ของสิ่งที่มีอยู่จริงๆหรอครับ มันเหมือนกับเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่มจบแล้วเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นแค่บทแรกจากทั้งหมด 20 บทเลยนะเนี่ย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ อีก 95%ที่เหลือยังคงเป็นปริศนาลึกลับที่เราเรียกมันว่าจักรวาลมืด ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือสสารมืดหรือ Dark Matters มีอยู่ประมาณ 27%เรามองไม่เห็นมันโดยตรง เพราะมันไม่ทำปฏิกิริยากับแสงเลย แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง เพราะมันมีมวลแล้วก็แรงโน้มถ่วงมหาศาล ถ้าไม่มีสสารมืดนะคะ กาแล็กซีต่างๆ จะหมุนเร็วเกินไปจนดาวฤกษ์ทั้งหมด กระจัดกระจายหลุดออกจากกันไปนานแล้ว สสารมืดจึงทำหน้าที่เหมือนเป็นกาวของจักรวาลที่ยึดโครงสร้างทุกอย่างไว้ด้วยกันค่ะ
เหมือนเป็นโครงสร้างที่มองไม่เห็นคอยพยุงทุกอย่างไว้ แล้วอีกส่วนที่เหลือล่ะครับ ที่มีปริมาณมากที่สุดตั้ง 68%
นั่นคือสิ่งที่ลึกลับยิ่งกว่า เรียกว่าพลังงานมืดหรือ Dark Energy ค่ะ ถ้าสสารมืดคือกาวที่ดึงทุกอย่างไว้ด้วยกัน พลังงานมืดก็คือพลังที่ผลักทุกอย่างให้ออกจากกัน คือนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าจักรวาลไม่ได้แค่ขยายตัว แต่กำลังขยายตัวด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันสวนทางกับสามัญสำนึกที่ว่าแรงโน้มถ่วงน่าจะดึงรั้งให้มันช้าลง พลังงานมืดนี่แหละค่ะที่เป็นตัวการ เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ อาจจะเป็นคุณสมบัติของความว่างเปล่าในอวกาศเองก็ได้ แต่ที่แน่ ๆ คือมันกำลังกำหนดชะตากรรมสุดท้ายของจักรวาลอยู่
การที่เรารู้ว่าเราเข้าใจจักรวาลแค่ 5%นี้ มันทำให้รู้สึกตัวเล็กมากเลยนะครับ แต่ใน 5%ที่เราพอจะจับต้องได้นี้เอง เอกสารก็บอกว่ามันมีเรื่องน่าทึ่งซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อเรามองลึกลงไปในตัวสสารเอง ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วสสารที่เราคิดว่ามันแข็งและหนาแน่น แท้จริงแล้วมันเต็มไปด้วยความว่างเปล่า
ใช่ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งความจริงที่ขัดกับสัญชาตญาณของเราอย่างสิ้นเชิงเลย ในเอกสารได้ยกอุปมาอุปไมยที่ทรงพลังมากเรื่องหนึ่งขึ้นมาอธิบาย ลองจินตนาการว่าถ้าเราสามารถขยายอะตอม 1 อะตอมให้ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลทั้งสนามนะคะ นิวเคลียสที่ประกอบด้วยโปรตอนกับนิวตรอน ซึ่งเป็นมวลเกือบทั้งหมดของอะตอมจะอยู่ตรงกลางสนาม และมีขนาดเท่ากับเม็ดถั่วเม็ดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
แค่เม็ดถั่วเม็ดเดียวในสนามฟุตบอล แล้วส่วนที่เหลือของสนามล่ะครับ พื้นที่ทั้งหมดนั้นคืออะไร
คือความว่างเปล่าค่ะ เป็นพื้นที่ว่างที่อิเล็กตรอนซึ่งมีขนาดเล็กจิ๋วจนแทบไม่มีมวล โคจรอยู่รอบๆ เหมือนกลุ่มหมอกจางๆ ดังนั้นเนื้อแท้ของสสารทุกชนิด ไม่ว่าจะดูแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม มันคือความว่างเปล่าเกือบ100%เลย ถ้าเราสามารถบีบอัดมนุษย์ทุกคนบนโลก โดยเอาพื้นที่ว่างในอะตอมออกไปได้ ทั้งหมดจะเหลือขนาดเท่าก้อนน้ำตาลก้อนเดียวเท่านั้นค่ะ
โห ถ้าอย่างนั้นคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ ถ้ามันว่างเปล่าขนาดนั้น ทำไมผมถึงไม่ทะลุผ่านเก้าอี้ตัวนี้ไปล่ะครับ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันแข็ง มีตัวตนแล้วก็จับต้องได้
นั่นเป็นเพราะแรงที่กระทำระหว่างอะตอมค่ะ ถึงแม้จะเต็มไปด้วยที่ว่าง แต่กลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนที่โคจรรอบนิวเคลียส จะสร้างสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมา เมื่ออะตอมของมือเราเข้าใกล้อะตอมของโต๊ะ สนามพลังของอิเล็กตรอนของทั้งสองฝั่ง ซึ่งมีประจุลบเหมือนกัน ก็จะผลักกันอย่างรุนแรง ความรู้สึกแข็งหรือการสัมผัสที่เรารับรู้ได้ จริง ๆ แล้วมันคือแรงผลักของสนามพลังเหล่านี้ค่ะ
แปลว่า
และที่น่าคิดไปกว่านั้นก็คือ ความแข็งที่เรารู้สึกมันไม่ใช่การสัมผัสกันของสสารจริง ๆ แต่การผลักกันของสนามพลัง ในทางเทคนิคแล้วเราไม่เคยแตะอะไรจริง ๆ เลยในชีวิต
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ แปลว่าความรู้สึกสัมผัสทั้งหมดของเรา คือการรับรู้ถึงแรงผลักที่มองไม่เห็น โอเคครับ อะตอมเหล่านี้ที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงต่างๆ มันมาจากไหน เราคุยกันแล้วว่าจักรวาลยุคแรก สร้างได้แค่ไฮโดรเจนกับฮีเลียม แล้วธาตุที่ซับซ้อนขึ้นอย่างคาร์บอนในร่างกายเรา หรือเหล็กในรถยนต์ มันมาจากไหนกันแน่ครับ
โดรเจนและฮีเลียมได้แล้ว แรงโน้มถ่วงก็เริ่มทำงาน มันค่อยๆ ดึงดูดก๊าซเหล่านี้มารวมกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดยักษ์ เมื่อมวลและความหนาแน่นสูงถึงจุดหนึ่ง ความร้อนและความดันในใจกลาง ก็สูงขึ้นจนจุดชนวนปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน และนั่นคือจุดกำเนิดของดาวฤกษ์รุ่นแรกค่ะ
ซึ่งดาวแรกนี่เองที่เป็นเหมือนโรงงานผลิตธาตุต่างๆ ตามที่เอกสารอธิบายไว้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ดาวฤกษ์เปรียบเสมือนเตาหลอมขนาดยักษ์ของจักรวาล มันใช้เวลาหลายล้านถึงหลายพันล้านปีในการหลอมไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียม แล้วก็หลอมฮีเลียมให้กลายเป็นธาตุที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ทีละขั้น เช่น คาร์บอน ออกซิเจน ไนโตรเจน ซิลิคอน ไปจนถึงเหล็ก ซึ่งธาตุเหล่านี้ทั้งหมดคือวัตถุดิบสำคัญในการสร้างดาวเคราะห์หินอย่างโลก แล้วก็สร้างร่างกายของสิ่งมีชีวิตค่ะ
เรื่องที่เรามาจากดาวเนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะ มันทำให้ผมนึกถึงตอนเด็กๆ ที่นอนดูดาวแล้วสงสัยว่าบนนั้นมีอะไร ไม่เคยคิดเลยว่าคำตอบคือต้นกำเนิดของเราเอง แต่ถ้าธาตุเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในใจกลางดาว แล้วมันออกมาให้เราใช้ได้อย่างไรครับ มันไม่ได้ถูกขังอยู่ในนั้นตลอดไปเหรอ
มันออกมาด้วยการเสียสละครั้งสุดท้ายของดาวฤกษ์ค่ะ เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายเท่า ใช้เชื้อเพลิงจนหมด มันจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว จนเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาซึ่งสว่างไสวกว่ากาแล็กซี่ทั้งกาแล็กซี่ชั่วขณะหนึ่งเลย
เหมือนเป็นระบบรีไซเคิลของจักรวาลเลยนะครับ ระเบิดตัวเองเพื่อกระจายวัตถุดิบออกไป
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ ซูเปอร์โนวาคือระบบรีไซเคิลและบริการจัดส่งของจักรวาล การระเบิดนี้จะสาดกระจายธาตุหนักทุกชนิดที่มันสร้างขึ้นมาตลอดชีวิตออกไปในอวกาศด้วยความเร็วสูง สสารเหล่านั้นก็จะล่องลอยไปรวมตัวกับกลุ่มก๊าซและฝุ่นรุ่นใหม่ ซึ่งในที่สุดก็จะก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อไป ซึ่งก็รวมถึงระบบสุริยะและก็โลกของเราเมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีก่อนด้วยค่ะ
นั่นก็หมายความว่าทุกอะตอมในตัวเราที่หนักกว่าไฮโดรเจน มาจากดาวที่เคยระเบิดไปแล้วจริง
ถูกต้อง100%ค่ะ เหล็กที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงของเราที่คอยลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกาย เคยถูกหลอมขึ้นในใจกลางของดาวฤกษ์มวลมากดวงหนึ่ง แคลเซียมที่สร้างกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรงก็เช่นกัน หรือแม้จะคาร์บอนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ธาตุเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นบนโลก แต่เป็นมรดกที่ตกทอดมาจากดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้วเมื่อหลายพันล้านปีก่อนค่ะ
ๆ ดังนั้น บทสรุปจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ก็คือ เราไม่ได้เป็นเพียงผู้อยู่อาศัยในจักรวาล แต่จักรวาลต่างหากที่อาศัยอยู่ในตัวเรา อะตอมทุกอะตอมในร่างกาย มีประวัติศาสตร์การเดินทางที่ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ ย้อนกลับไปถึงบิ๊กแบงและใจกลางของดวงดาว มันเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวเอง และจักรวาลไปเลยจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เอกสารเหล่านี้ชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิงเลย เวลาที่เรามองท้องฟ้ายามค่ำคืน เราไม่ได้กำลังมองแค่แสงไฟที่อยู่ไกลออกไป แต่เรากำลังมองย้อนกลับไปเห็นบรรพบุรุษในระดับจักรวาลของเรา เรากำลังมองเห็นอดีตของสสารที่เชื่อมโยงเราเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือการตระหนักว่าเถ้าธุลีจากดาวฤกษ์ที่ระเบิดไปเมื่อนานแสนนาน ได้เดินทางข้ามผ่านกาลเวลาและอวกาศ จนท้ายที่สุดได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราที่กำลังมองย้อนกลับไปยังบ้านเกิดของมันค่ะ
และในเอกสารก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า การมองท้องฟ้าอาจทำให้เราได้เห็น อนาคตของจักรวาลที่ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ
สิ้นสุดลงที่เรา มันเป็นเพียงบทหนึ่งในมหากาพย์ที่ยาวนานเท่านั้น ถ้าสสารที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเราได้ผ่านการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มาขนาดนี้แล้ว ลองจินตนาการดูว่า ในอนาคตอันไกลโพ้น หลังจากที่เราจากไปแล้ว อะตอมเหล่านี้จะเดินทางไปที่ไหนต่อ และจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวบทใหม่บทไหนในจักรวาลคะ